น้ำท่วมทุกท่าน น้ำท่วม
ได้ไปลูกเป็นยังไง
โอ้น้ำท่วม
ยังไงเฮ้ย
จับไว้จับไว้เอาลบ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 
มาถึงเราก็ทำเลยนะคะ ปูฟางค่ะ ฟางเนี่ย เอาลงให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อกบไว้ทำนี่ทำแบบนี้เลยนะอันนั้นแม่ครูทำหมดแล้วนะคะเนี่ยวันนั้นอ่ะทำไม่เสร็จได้กลับไปที่มุกก่อน มาเริ่มทำเลยนะคะ มาถึง ฟางเราไม่อดค่ะ ทำเลยหญ้าไม่เกิดค่ะ เอาอีกละโอ้โหสุดยอดเลยนะเห็นไหม ตู้มาอีกวัน พักกับเขาในตู้เลยต้มอุ่นให้แม่ ไหมไม่เอา ไม่เอา เฮ้ยไปยังมาไป
จับไว้ก่อน
หาพ่อหน่อย
จับไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปทำเองประตูน่ะ
เดี๋ยว
เป็นยังไง อาณาจักรใหม่เป็นยังไง
เฮ้ย
จับไว้จับไว้เอาลบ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 
โอ้ย
จับไปเฉยๆนั่นโอ้ย
ระวัง มันหนักรั้วน่ะ อ่ะ
เกือบล้มเนาะ
ไปสบายเลยทีนี้ลองดูสิลูกนี่แหละบ้านหนูนี่เห็นไหม เห็นไหมบ้านน้อยนะลูกนี่ไปเอิ้นเอา
ฮะ ฮะ
สำรวจละเอาสำรวจนู่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาอะไรอ่ะ ฮะ
เหนื่อยเนาะ
โอ้น่าจะติดได้นี่
จะมันจะติดอย่างเงี้ย
ติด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 
เขาก็ต้องไปใส่ถุงดำอันนี้จะปลูกพืช
โอ้
โอ้ติดหมดแล้ว
หายไปแล้ว หายไปแล้ว ดอกไม้หายไปแล้ว
ฮะ
หายไปแล้ว
โอ้คือคักเหลือแต่ตอมันก็อยู่แล้วนี่โอ้สะอาดสะอ้านดีจังเลยเดี๋ยวออกหมดเลยโอ้โหสุดยอดเลย เอ้า
อุ้ยอะไรนี่
ฮะ
นี่อะไรนี่
มาคักแท้
นี่อะไรนี่
ฮะ
โอ้ คือคักแท้
เอามะม่วงไม่ได้ตากหื
คือคักแท้ โอ้มะม่วงแผ่นกลายเป็นมะม่วงน้ำ เจ้าของไม่รู้อยู่ไหน
โอ้
น้ำท่วมทุกท่าน น้ำท่วม
เนี่ยได้ไปลูกเป็นยังไงฮะ
โอ้น้ำท่วม
ยังไงดูมะม่วงหน่อยนี่
น้ำเต็มถังเลย
ว่า
โอ้ตกแรงมากนะนี่
ฮะ
ตกแรงมากเลยนี่ โอ้ทุกท่าน ดูมะม่วงครับ
เขานอน
โอ้ โหมะม่วงมะม่วง ป้า โอ้ ป้าอุดมสมบูรณ์มาก เจ้าลายกำลังงงครับทุกท่าน เอ๊ที่ไหนเนาะนี่ ที่ไหนเนาะบ้านใครเนาะน้ำท่วมครับ
โอ้หนู อย่าออกไปถนนเด้อ
ไปเลยไปได้ไปเลย
เออ
ไปเลย
ออกไม่ได้หรอกนี่
เอาลงบ่อปลาไปเลย ลงคลองไส้ไก่ไปเลยลูก ไปแล้ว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 ไปอยู่ไหนละ
นี่หาตรงนี้หน่อย
ทุกท่าน โอ้โห เราเอามาได้ไงทุกท่าน นี่ นะครับจะเอามาทำรั้วนะครับ ดูครับโอ้โหขนของมาเต็มคันรถ อันนั้นเรียบร้อยครับเสื้อผ้าเปียกหมดเลยครับนี่ เปียกหมดนะครับ เป็นไง เป็นไงครับ โอ้โห ฮะ ว่าไงครับ เอ๊ะอะไรเนาะเอาทำไมมันถอนหมดเลยนี่
ผู้ใดพาให้จังซี่
โอ้ถอนหมดแล้วนะ
ไม่ได้หรอกเขาไม่เป็นหรอกแบบ
บลูเบอรี่นะ เรียบร้อยครับ น้ำท่วมนะครับ
โอ้แถวนี้สุดยอด
กิ่งนี้เรียบร้อยเลย
เอา อันนี้นะก้านเอาไปโอ้อยู่นี่
โอ้เสียงฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าร้อง ฟ้าร้องเด้อ
สุดยอดเลยแบบนี้นะ
อันนี้เป็นโค
เอา
รงไม้ไผ่นะครับ
อันนี้ กำลังแตกไหม
โครงไม้ไผ่อันนี้เหมือนแบบว่าอุโมงค์นะ อุโมงค์เขาเรียกว่าอุโมงค์ อุโมงค์แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรปลูก ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าไอ้นั่นหายไปแล้วนะ อะไรนะดอกม่วงๆหายไปแล้ว
ยังเหลืออยู่เหลือตอมันอยู่โน่นนั่นตอมันสองนั่น น้องเขาก็ปลูกให้
ดอกม่วงก็หายแล้วก็ไอ้นั่นก็หาย
ฮะ
อะไรนะ หมาก
สับปะรดไงนี่
เสาวรส
ยังอยู่ไม่ได้หายนี่ไง
เสาวรส
นี่ไง ยังอยู่นี่เดี๋ยวมันขึ้นใหม่ นี่
มาอะไร มาดูนี่อะไรบ้างนี่มาเร็ว งงครับ
นี่ไงโอ้โหสุดยอดเลย
เจ้าลายยังไม่คุ้นครับ
อู้เห็ดคุณ
เจ้าลายไม่กล้าเข้ามาในป่า เจ้าลายไม่กล้าเฮ้ย
เห็ดนะคุณ
เป็นเด็กในเมืองไม่กล้าเข้ามาแล้ว
ดูเห็ดไข่นี่คุณเห็ด
ดูเจ้าลายไม่กล้ามานะ
น้องลายแปลกมาลูกบอก
ไม่มันกลัวเปื้อนไง ฉลาด
ดู อ๋อเขาเห็นตรงนี้เขาเป็นโอ้ยลูกเอ้ย
เห็ ดทุกท่านเห็ด
ดูเขาวิ่งนะ เห็ดไงเห็ดกินได้เห็ดขอนขาว อันนี้นะเห็ดขอนขาวค่ะเห็ดขอนขาวเห็ดกินได้นะคะนี่ อร่อยด้วยใส่แกงหน่อไม้อร่อยมากเลยค่ะเก็บกินได้เลย
โอ้ตัวนี้เอาไว้
ตรงโน้นก็มีตรงโน้นก็มี
ไม่อันนี้ไปผัดใส่ไข่ก็อร่อยนี่
ผัดใส่ไข่ก็ได้หมกก็ได้
โอ
เนี่ย้ได้เมนูเยอะแยะเลยตุ๋นก็ได้
นี่มันเป็นโคนมะขามนะทุกท่านนะ
ตุ๋นไข่
โอ้
อ้าว
ทำยังไงเจ้าลาย
ดู หน่อยออกไม่ได้นะลูก
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ออกไม่ได้กลับมา
ไปไม่ได้
อ๋อเขาจะสำรวจนะเขาสำรวจก่อน
จะหาทางออกนะครับ ไปเลยไปเลยไปหาเลย
ไม่มีออกได้โอ้ยมีนกด้วยคุณ
มีนก
คุณไปไล่ตัวนกอ่อนนั่นน่ะ น้องไปดูคุณไปดู
นี่
นกตัวอ่อนนั่นน่ะหนูอย่าทำเขานะลูก นะพี่อย่าทำน้องเขานะ
โอ้ยก็แกล้งไล่ไปงั้นแหละ
หนูอย่าทำนะเพราะนกตัวนี้มันอ่อนอยู่นี่
แกล้งไล่ไปงั้นแหละ นะ ทำทีจะไล่เขาทุกท่าน ไม่มีอะไรเจ้าลายไม่มีอะไร นี่ น้ำล้นไหมของไส้ไก่เรา
นี่เห็นไหมนี่
ของไส้ไก่น้ำเต็มเลย
เราเอาฟางกบนี่หญ้าไม่ขึ้นนะคะ
โอ
ส้บายเลยหญ้านี่เห็นไหมเราเอาไว้เฉพาะพืชที่เราเอาไว้ให้มันขึ้นมานี่ มันก็จะสวย นี่
เสียงอะไรลาย
เป็นไงลูกสบายไหมมาอยู่น่ะสบายไหมคะ
แจ๋ว แจ๋วบอก แจ๋ว
สบายไหมลูกสบายไหม
แจ๋ว
ฮะ ไปวิ่ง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 ไล่
โอ้ สนุกเลาะสนุกเลาะ
ไล่ไล่ไล่มาแข่งกับแม่หนึ่งสองสามไล่ ไล่มา ไปลูกมาหนึ่งสองสาม
โอ้สนุกเขาเหรอครับทุกท่าน
มาเร็วมาเร็ว
สนุกสนุกโอ้นี่เห็ดดี
เห็ดอีกเห็ด เนี่ยนี่เห็ดอีกค่ะ เกิดทุกตอเลยแทบทุกตอเลยนะคะเห็ดเนี่ย เห็ดตอนี่แก่แล้ว
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้อยู่
ตอนี่แก่แล้วเห็ด
แต่ว่า แกงหน่อไม้ก็ได้เด้
เห็ด
แต่ตัวนี้เนี่ย
มันแก่
กะว่าไม่เป็นไร
เอาให้มันขึ้นใหม่
ล้างๆแล้วก็
เป็นเห็ดกระด้างไงซุปใช่ไหม
ทอดไข่นะ
อ๋อตัวนี้น่าจะออกเนาะ
ทอดไข่หรือว่าผัดไข่
ตัวนี้น่าจะออกนะเพราะว่ามันกลีบมะม่วงคนเอาออกซะ เนาะ ออกเลยนะตัวนี้นะ
เอาไว้นี่แหละ
ฮะ
เอาไว้นี่แหละไว้กินกับส้มตำ
เอาไว้ข้างนอกตรงนู้นมันกินหนึ่งตรงนี้มันติดต้นมะม่วง
ไว้กินกับส้มตำ
ฮะ
นี่อันนี้เราติดแล้วนี่
ฮะ
ไอ้อะไรนะ มอนเบอรี่ติดแล้วติดแล้ว อันนี้กาแฟ
ไป
โอ้เขียวจะอุ่มเลยทุกท่านแต่ว่าน้ำท่วมนะ
เอาลงไหนนี่
น้ำท่วม แต่ว่าปลาออกไม่ได้นะ มันยัง
เขายังโมโหได้ว่าเขามา
เจอไอ้นี่อยู่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปสำรวจหรือยัง
ตะแกรง นี้ออกไม่ได้ โซลาร์เซลล์นะครับโน้นโซลาร์เซลล์ทำไว้วันนั้นครับ อันนี้เป็นซุ้มที่ สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะโอ้กว่าจะประกอบได้ทุกท่านเอ้ย <laughs> นะ โอ้เจ้าลายเจ้ากินน้ำฝนเลยบอกเจ้าลาย กิน น้ำฝนไปเลยนะน้ำท่วมทุกท่าน นี่ที่นั่งนะครับนี่นั่ง ชมบรรยากาศ ตอนเช้าจิบกาแฟนะทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เอาผ้ามาตากแล้วนะครับ โอเคทุกท่านนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ผมก็จะทำการนะครับเอาน้ำนี่ นะครับเพราะว่าน้ำมันน่าจะ ไม่มีที่ระบายนะ ให้มันระบายออกนู่นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันนี้ก็มอนบอรี่นะครับนี่ มอนบอรี่ อันนี้ก็ ผักเสี้ยนนะครับผักเสี้ยน นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ